ปัง เบอร์รี่โรตี เดี๋ยวโรตีเนยมีโรตีเนย
สวัสดีครับมาพบกันกับ Channel แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไอคอนสยามนะครับ Pang Cha นะครับทุกคนนะเป็นร้าน Pang Cha นะ อันนี้นะครับทุกคนจะเป็นจากสิ่งที่เราสั่งมานะครับ ก็จะมีนี่ปังมาลเบอรี่นะครับ ก็คืออันนี้นะครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ทุกคนนะ เป็น เป็นแบบ เหมือนเป็นน้ำแข็งใสอะทุกคน แล้วก็มีเราสั่งโรตีเนยไปแล้วก็น้ำแร่ธรรมชาตินะครับนะ เออเราจะมาลองชิมกัน เราสามารถใช้หลอดดูดได้นะทุกคน เอาข้างล่างก่อน
น้องมีแก้วเล็กๆไหมคะ
อืม อร่อยมาก คือไอตัวเม็ดๆน่ะมันเป็นกรอบมากทุกคน มันเหมือนไข่กุ้ง เหมือนไข่กุ้งเลย เราจะมาลองชิมตัวน้ำแข็งใสของเขากันบ้างนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร อืม คนหวานมาก อร่อยมาก มันหวานหวานอ่ะทุกคนแล้วหวานอร่อยนะ อืม ไข่มุกนะครับ อืมเหมือนไข่มุกทาโร่ไข่มุกเลยอ่ะ อร่อยจริงๆ คุ้มค่ากับราคาแบบร้อยแปดสิบมากเพราะว่า มันอร่อยอ่ะทุกคนมันอร่อยแบบบอกไม่ถูกมันอร่อยแบบจริงๆอ่ะ รสชาติมันจะเป็นเหมือนองุ่นอ่ะทุกคน อร่อยมาก ชาไทยดังไกลระดับโลกเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้นะ
แพง
แต่มันคุ้ม
แต่ เรื่องเยอะ
ทำไมเจี๊ยบ อันนี้นะครับก็จะเป็น โรตีเนยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโรตีเนยแปดสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวจะมาลองชิมกัน อืม กรอบมาก ทุกคน อืม หวานมากอร่อยมาก โคตรอร่อยอ่ะ รสชาติแบบ มันนุ่มอ่ะ มันกรอบมากอ่ะ คือ มันแบบ มันทั้งกรอบมันทั้งนุ่มลมลงตัวกันอ่ะ มันมันเอาทั้งสองอย่างมารวมกันเลยอะทุกคน อืม ผ่านอะไรให้ แปดเต็มสิบ เออ ตัวจริงคือเอาไปเลยเก้าเต็มสิบ เออมันคือเรื่องใสๆ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย